แม่หนูกินข้าวอยู่กินข้าวอยู่พร้อมมั่วได้ขี้เสร็จออกเดินทางเลย เพราะว่าไม่อยากไปขี้ที่นู่น ชอบว่ะคนที่เมนแบบเนี้ยชอบมั่วพร้อมมั่วอะไรเงี้ยมันดูดีอ่ะ ตายกูนึกว่ากูไปทำงานพรุ่งนี้กูจำวันผิด พรุ่งนี้วันที่แปด โอ้ย พรุ่งนี้วันที่แปดนึกว่าตัวเองไปทำงานพรุ่งนี้โอ้ย จริงๆทำงานวันที่เก้ากับวันที่สิบช่วยจำหน่อยเด้อวันนี้เพิ่งวันที่แปดอยู่เลย โอ้วันนี้เพิ่งวันที่เจ็ดใช่ปะ เกือบแล้วไหมล่ะ วันนี้วันที่เจ็ดเออเพชรทำงานวันที่เก้ากับวันที่สิบ มาขอสองร้อยมาจะออกไปล้านละ ขอสองร้อยได้ไหมคะขึ้นเลข เออพรุ่งนี้แปด นึกว่าไปทำงานพรุ่งนี้ค่ะ ขอสองร้อยมา จำวันผิดค่ะสลวนเวอร์ ขึ้นเลขขอสองร้อยจะไปเมกาบางนา ขึ้นเลขค่ะ โอ้ยไม่มีใครขึ้นเลขเลย อำลาเลยไหม ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหก ขอแค่สองร้อยจะไปล่างต่อไม่ได้เออ ห้าห้า ห้าสี่ ห้าสามเออสองร้อยให้กันไม่ได้จบละ โอ้ยสี่เก้ากูนอนต่อดีกว่า สี่แปด สี่เจ็ด สี่สาม ขอล้างตัวอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ สี่สิบ สามเก้า สามแปด ชิเน่แม่ขอสองร้อยลูกแม่อยากไปร้านอ๋อ เออชิเน่แม่ขอสองร้อย ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด โอ้ย ยี่สิบหก ยี่สิบห้า เออ ยี่สิบสี่ จีเน่เงียบเออสองร้อยลูกเออแม่จะไปร้านต่อแม่จะขึ้นแท็กซี่เออเออยี่สิบโอ้ยเอาให้หมดก่อน สิบเก้า เออแค่สองร้อยบาทแฟนคลับกูงกสิบแปด ปิดไลฟ์ Enjoy Moment สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า โอนไปแล้วครับมึงโอนให้แม่มึงเหรอคะโอนไปบัญชีไหนคะไอ้เหี้ย สิบเจ็ด สิบหก แหมตอแหลที่ดี สิบห้า เอาจีเน่เงียบเลิศ โอ้ยเหนื่อยว่ะ สิบสี่ จีเน่ยังเงียบขนาดลูกในไส้สองร้อยยังเงียบเลิศ สิบสาม ลูกในไส้กูแท้ๆยังเงียบเลิศ โอ้ยท้อว่ะ สิบสอง หนูโดนฆ่าหมอแล้วมันไม่มีประกันเหรอลูก ตายระดับจีเน่ไม่ทำประกันชีวิตกูงง รวยระดับนั้นไม่ทำประกันชีวิต เหนื่อยกับจีเน่เนาะ รวยระดับร้อยล้านพันล้านไม่ทำประกัน โอ้ย เราระดับราชนิกูลนะลูกต้องมีประกงประกันสิ โอ้ย ประกันชีวิตมันก็จะช่วยให้เรามีชีวิตที่เลอค่าไม่ต้องเสียเงิน ค่าหมอค่าอะไร โอ้ยเหนื่อยกับลูกกู ทำประกันได้บ้างลูกเอ้ย ไปไหนแม่อ้าวกูยังไม่ได้อำลากูจะอำลานี่สิบ เก้า แปด เจ็ด โอ้ยคีย์การ์ดเกือบอีกแล้วกูเกือบอีกแล้วชีวิตกูขาดถ้ากูลืมคีย์การ์ดไปในห้องนี้กูตาย แปด เจ็ด หก โอ้ยมาทำไมลูกสิบบาทสิบบาททำอะไรได้คะ โอ้ยขาดอีกร้อยเก้าสิบค่ะ อีกร้อยเก้าสิบลูก อีกร้อยเก้าสิบค่ะ แปด เจ็ด หก แปด สวัสดีค่ะ แปด เจ็ด มาละห้าสิบกับยี่สิบเป็นเท่าไหร่แล้ววะเจ็ดสิบละขาดอีกร้อยสามสิบค่ะ หก อีกร้อยสามสิบลูก หก อีกร้อยสามสิบคะแนนลูกห้า สี่ สาม เลิศ อีกสามสิบคะแนนสุดท้ายค่ะ สามสิบคะแนนสุดท้ายลูก มาแล้วหนึ่งร้อยคะแนนอำลา อำลาอีกแล้ว สามสิบคะแนนสุดท้ายใครจะอำลาใครกันแน่ อีกสิบคะแนนสุดท้ายค่ะ สิบคะแนนสุดท้ายลูก สาม สอง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปด เลิศ ครบแล้วค่ะ เป๊ะเวอร์ ครบแล้วค่ะลูก ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ครบแล้วลูก ใส่ส้นสูงสูงเกินว่ะ มันดูเป็นนางแบบเกินอ่ะ มันดูเป็นนางแบบเกิน ลาตินมากเพชรเลิศ แม่ไม่เรียกกับลูกแม่เผื่อมีรถมาไง ทุกทีกูเห็นรถมาดีดีวันไหนกูจำเป็นต้องใช้รถ รถไม่โผล่ นั่นไงว่าแล้วลืมอะไรลืมฉีดน้ำหอมทุกอย่างดูเร่งรีบไปหมด จบ ลืมฉีดน้ำหอม ชีวิตฉันจะอยู่ได้ยังไงวะ ถ้าไม่มีน้ำหอม ตายไม่มีรถเข้ามาเลยเหรอสักคัน นั่งรออย่างมีความหวังเหรอ นั่งดีกว่าไม่สะดวกเดินอ่ะ นั่งรออย่างมีความหวัง ไม่มีน้ำหอมเลยอ่ะฉันลืมฉีดอ่ะฉันรีบเกิน ขี้ปุ๊บออกจากห้องปั๊บ นั่งรอตรงนี้แล้วกัน อึ๊บ จะมีมาไหมวะ จะมีเข้ามาไหมวะ แต่ถ้าเดินออกไปถึงนู่นเหงื่อกูแตกแน่ ขออีกร้อยหนึ่งมาจะเดินต่อมา ขอค่าเดินอีกร้อยหนึ่งได้ไหมคะขึ้นเลขค่ะ ขอค่าเดินต่ออีกร้อยหนึ่งได้ไหมคะ ขึ้นเลขค่ะ ขอค่าเดินต่อร้อยหนึ่งได้ไหมคะ โอ้ย ไม่มีใครรักกูเลยแค่ร้อยเดียว มีไหมคะ ขอค่าเดินต่อร้อยหนึ่งได้ไหมคะสแกนได้ไหมคะ รถ พี่ไปเมกะบางนาเท่าไหร่คะ
เมกะบางนา
เออ
ร้อยยี่สิบครับ
แบบ อ่ะไปเลยค่ะรถ เป็นครั้งแรกที่จะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปเมกะนะคะทุกคนเลิศสุดๆราคาลูกคุณหนูเวอร์ร้อยยี่สิบเด้งมาค่ะ ยี่สิบ เป็นมาเขาร้อยยี่สิบ นั่งแอปแอป ใช่ ช่วงนี้รถติดค่ะต้องมอไซค์ค่ะ ยี่สิบ ร้อยยี่สิบ ขอร้อยยี่สิบ ค่ารถ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบค่ะ ร้อยยี่สิบ ค่ารถร้อยยี่สิบ เป็นปลาปลาร้าตัวจริงไหมคะตัวจริงค่ะ ร้อยยี่สิบ มาแล้วร้อยหนึ่งโอ้ยมาแล้วยี่สิบเหลือหนึ่งร้อยค่ะเหลือหนึ่งร้อย เหลือหนึ่งร้อยค่ะ มาแล้ว เหลือครั้งเดียว เหลือร้อยเดียวค่ะ อากาวไป เหลือเก้าสิบค่ะ เหลือเก้าสิบคะแนนลูก เหลือเก้าสิบคะแนนค่ะ ไปต่อเหลือเก้าสิบเหลือ เก้าสิบแม่ ไหนว่าแม่จะเดินไม่สะดวกเดินค่ะ จะเดินไม่ได้สิบกิโลไกลเวอร์ ขอเก้าสิบคะแนนค่ะ มาแล้วยี่สิบเหลือเจ็ดสิบค่ะ เหลือเจ็ดสิบลูก เหลือเจ็ดสิบค่ะ นั่งมอเตอร์ไซค์ช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยมันลดเนาะมันเสียวอ่ะ มาแล้วห้าสิบเหลือยี่ค่ะ ยี่สิบคะแนนสุดท้ายค่ะ ยี่สิบคะแนนสุดท้ายค่ะ